สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อี พี นี้นะคะจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับกรณีการจัดทำงบการเงินรวมเมื่อบริษัทใหญ่ซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัทย่อยนะคะนั่นหมายความว่าบริษัทใหญ่เข้าไปซื้อหุ้นเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทย่อยนะ จำ อี พี ที่แล้วได้ใช่ไหมคะสไลด์นี้ค่ะ ไม่ว่าโจทย์จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าเขาบอกว่าให้หนูจัดทำงบการเงินรวมณวันซื้อหุ้นหนูจำไว้เลยค่ะว่ามีสี่ step ง่ายๆ step แรกค่ะคือการคำนวณเงินลงทุนใช่ไหม step ที่สองตัดบัญชีเงินลงทุนนะคะถ้ามันจ่ายสูงกว่าหรือต่ำกว่าให้ปรับปรุงสาเหตุด้วยอันที่สามค่ะให้ทำกระดาษทำการอันที่สี่ค่อยออกงบการเงินรวมออกมานะคะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะเขาบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราค่ะ บริษัทปาซื้อหุ้นสามัญของบริษัททองนะคะซื้อเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในราคาตามบัญชีโดยออกหุ้นสามัญให้ สี่พัน หุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่งร้อยบาทมีราคาตลาดนะคะหุ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วเขาก็มีงบแสดงฐานะการเงินของทั้งบริษัทมาให้ จำไว้ว่าไม่ว่าจะซื้อด้วยราคาไหนก็แล้วแต่หนูต้องทำสี่ขั้นตอนค่ะมาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งค่ะคือการคำนวณ คำนวณว่านะคะ สิ่งที่บริษัทปาค่ะ โอนให้บริษัททองเนี่ย มันมีราคาเท่าไหร่นะคะมาดูค่ะบริษัทปาโอนอะไรให้ไปบริษัททองบ้างโอนหุ้น สี่พัน หุ้นเอาราคาตลาดมาคิดค่ะเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบบาท สี่พัน หุ้นคูณหนึ่งร้อยสามสิบได้ ห้าแสนสองหมื่น นี่คือสิ่งที่บริษัทปา โอนให้กับบริษัททองนะคะในการซื้อหุ้นทีนี้ในการซื้อหุ้นครูบอกแล้วว่าเวลากิจการนะคะบริษัทใหญ่เข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทย่อยจะมีผลิตภัณฑ์สามตัวด้วยกันคือหุ้นสามัญส่วนเกินและก็กำไรสะสมเพราะฉะนั้นหนูไปเอาหุ้นสามัญของบริษัททองมาค่ะหุ้นสามัญ ส่วนเกินและกำไรสะสมนะคะ สามแสนบวก หนึ่งแสนบวก หนึ่งแสนสองหมื่น ก็ได้เท่าไหร่ ห้าหมื่นสองพัน นะคะเพราะฉะนั้นบริษัทปา ซื้อหุ้นสามัญด้วยหุ้นนะคะโดยโดยการออกหุ้นให้เนี่ย ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะบริษัททองก็มีมูลค่าตามบัญชีเท่าไหร่ ห้าหมื่นสองพัน บาทเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นราคาไหนก็เป็นราคาตามบัญชีนะอันที่สองค่ะเมื่อคำนวณได้แล้วนะคะก็มาทำการตัดบัญชีเวลาตัดบัญชีเงินลงทุนค่ะหนูคิดซะว่าหนูได้อะไรมาหนูไปซื้อกิจการเขาหนูก็ต้องได้ผลิตภัณฑ์เขามาถูกต้องไหมได้ผลิตภัณฑ์เขามากี่ตัวสามตัวด้วยกันก็คือหุ้นสามัญส่วนเกินและกำไรสะสม นะคะ แล้วก็เครดิตด้วยบัญชีเงินลงทุนที่เราลงไป อ่ะ อันที่หนึ่งคำนวณไปแล้ว อันที่สองทำไมตัดบัญชี อันที่สามทำอะไร ทำกระดาษทำการ ซึ่งวิธีการทำกระดาษทำการค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าช่องเนาะ แต่ก่อนที่หนูจะทำกระดาษทำการ หนูต้องเขียนหัวกระดาษให้เป็นก่อนนะคะ ก็คือทั้งบริษัทปลาและบริษัททองนะคะ หรือจะเขียนว่าบริษัทย่อยก็ได้ แล้วก็ใส่กระดาษทำการเพื่อการจัดทำงบการเงินรวมณวันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไป มีห้าช่องจำได้ใช่ไหมคะ หนูก็ลอกเลยค่ะ ในช่องรายการค่ะ นะ ว่ามันมีรายการไหนในงบแสดงฐานะการเงินบ้างนะคะ หนูก็ใส่ไปค่ะ ใส่ไปให้หมดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องที่สองนะคะ จะเป็นบริษัทปาเห็นไหมนะคะ ช่องนี้นะคะ มีไว้สำหรับใส่จำนวนเงินของรายการต่างๆของบริษัทใหญ่นะคะ รายการไหนที่เป็นรายการหักนะคะ ให้ใส่จำนวนเงินพร้อมวงเล็บ หนูก็ลอกมาจากโจทย์เลยค่ะว่าบริษัทใหญ่ของเราในที่นี้คือบริษัทปาใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างหนูก็ใส่ลงไป เช่นเดียวกันค่ะ กับบริษัททองค่ะนะ มีเงินนะคะ มีรายการมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ไปให้หมดนะคะ จะสังเกตเห็นค่ะ เห็นไหม ในส่วนของหุ้นสามัญส่วนเกินและกำไรสะสมนะคะ บริษัทใหญ่กับบริษัทย่อยจะแยกบรรทัดกันนะคะ ไม่ได้รวมไว้ในบรรทัดเดียวกัน โอเค สามช่องผ่านไปนะคะ ช่องที่สี่ค่ะ เป็นช่องรายการแล้วก็ปรับปรุงบัญชี ในช่องนี้นะคะ หนูก็เอาข้อมูลมาจากนี้ค่ะ ที่หนูตัดรายการในสมุดรายวันทั่วไปใช่ไหมนะคะ หนูเดบิตหุ้นสามัญส่วนเกินกำไรสะสม แล้วหนูก็เครดิตบัญชีเงินลงทุน หนูก็เอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปใส่ในรายการปรับปรุง เห็นไหมนะคะ ไปใส่ในรายการปรับปรุง เครดิตด้วยรายเงินลงทุนนะคะ เห็นไหมใส่หมายเลขหนึ่งไปด้วยนะคะ การใส่หมายเลขนะคะ จะเป็นการบอกว่ารายการปรับปรุงและตัดบัญชีเนี่ยนะคะ มันมาจากรายการที่เท่าไหร่นะอ่ะดูหุ้นสามัญส่วนเกินแล้วก็กำไรสะสมก็เอามาจากที่หนูตัดบัญชีเงินลงทุนเหมือนกันค่ะ เอามาใส่นะคะ แต่เอามาใส่บรรทัดเดียวกับของบริษัทย่อยเนาะต่อมาช่องสุดท้ายค่ะ ช่องที่ห้ามาจากไหน ช่องที่ห้าเกิดจากเอาช่องของบริษัทใหญ่กับบริษัทย่อยมาทำไมกัน มารวมกันนะคะ มารวมกัน ถ้ามีรายการปรับปรุงนะคะ ให้บันทึกด้วย อ่ะ มาดู อันแรกค่ะ เงินสดค่ะ บริษัทปามี สี่หมื่นห้าพัน บริษัททองมีเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นงบการเงินรวมออกมาเท่าไหร่ หกหมื่น อ่ะ มาดูลูกหนี้ค่ะ บริษัทปามี ห้าหมื่น บริษัททองมี สองหมื่น รวมกันเป็น เจ็ หมื่น สินค้าคงเหลือค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บวกบริษัททองเท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ รวมกันเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท อ่ะ มาดูเงินลงทุนค่ะ ใครลงทุนไปบริษัทใหญ่ค่ะ แล้วก็ปรับปรุงและตัดบัญชีเงินลงทุนออกนะคะ ไป ห้าแสนสองหมื่น เพราะฉะนั้นจะโชว์ในงบการเงินรวมไหม ไม่โชว์นะคะ ที่ดินเช่นกันค่ะ ที่ดินดูนะคะ บริษัทปามี ห้าแสนหกหมื่น นะคะ บวก บริษัททอง สองแสนสามหมื่น รวมเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ช่องไหนมีรายการปรับปรุงนะคะ ให้ดูด้วยอ่ะอย่างเช่นหุ้นสามัญค่ะ เห็นไหม บริษัทย่อยมีเท่าไหร่ สามแสน ปรับปรุงอีกเท่าไหร่ สามแสน เอาไปทำไมออก หักออก ถูกต้องไหมนะคะ สังเกตเห็นนะ จำได้ไหมว่าหุ้นสามัญอยู่ในส่วนของอะไร ทุน ถูกต้องไหม ทุนเพิ่ม เพิ่มด้านไหน เครดิต จำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับปรุงในฝั่งเดบิต เอาไปบวกหรือเอาไปลบ เอาไปลบ นะ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นเหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นทุนเหมือนกัน เวลาทุนเพิ่ม ทุนอยู่หมวดสาม เวลาเพิ่ม เพิ่มด้านเครดิต เพราะฉะนั้นมันมาปรับปรุงในฝั่งเดบิต ต้องเอาไปทำไม เอาไปลดนะคะ เอาไปลบออก กำไรสะสมเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ฝั่งเดบิตก็เอาไปลบออก โอเคนะ นะคะ เสร็จแล้วหนูก็เอาข้อมูลในช่องสุดท้ายนี้แหละค่ะ ไปจัดทำงบการเงินรวม หน้าตางบการเงินรวมก็จะเหมือนในด้านซ้ายมือนะคะ ในหน้า เก้าสิบห้า เห็นไหมนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเป็นงบการเงินรวมณวันซื้อหุ้น เราจะทำเพียงแค่กี่งบ งบเดียวคือ งบแสดงฐานะการเงินเพียงแค่งบเดียวเท่านั้นค่ะนะคะ ข้อมูลที่แสดงในงบการเงินรวมตัวนี้ค่ะ เอามาจากกระดาษทำการในช่องสุดท้ายทั้งหมดค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองเป็นกรณีที่ เ, เงินลงทุนนะคะ มีมูลค่าสูงกว่า สินทรัพย์สุทธิของผู้ถือหุ้นนะคะ มันอาจจะมีหลายสาเหตุค่ะ อาจจะเป็นในส่วนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ไม่ได้บันทึกไว้นะคะ หรือเกิดจากข้อผิดพลาดในการบันทึกบัญชีนะคะ หรือเกิดจากค่าความนิยมก็ได้นะคะ ซึ่งโจทย์นะคะ มันก็จะบอกอยู่ว่าสาเหตุที่เขาจ่ายแพงกว่าเนี่ยเพราะอะไร อ่ะ มาดูโจทย์กันค่ะ หนึ่งมกราค่ะ บริษัทปาเหมือนเดิมค่ะ ซื้อหุ้นในบริษัททองค่ะ โดยซื้อหุ้นสามัญ ห้าพัน หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีราคาตลาดหุ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ผลต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากค่าความนิยมนะคะ จากการซื้อ กิจการแล้วก็มูลค่าของสินทรัพย์นะคะ ซึ่งแสดงไม่เท่ากันดังนี้นะเขาก็จะมีสินค้าคงเหลือเนี่ยหนูสังเกตเห็นเนาะว่าราคามูลค่ายุติธรรมกับราคาตามบัญชีเนี่ยมันไม่เท่ากันอ่ะไม่ว่ามันจะซื้อด้วยราคาไหนก็แล้วแต่หนูต้องทำกี่ขั้นตอน สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ คือทำไม คำนวณเหมือนเกิดเหมือนเดิมนะคะอ่ะเขามี ห้าพัน หุ้น มูลค่าหุ้นละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทอ่ะนะคะ เป็นเท่าไหร่ ปาจ่ายให้ทองไป หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วทองล่ะมีผลิตภัณฑ์อะไรให้เขา มีกี่ตัว สาม ตัวเช่นกันนะคะ มีหุ้นสามัญ มีส่วนเกิน แล้วก็มีกำไรสะสมเท่าไหร่คะ ห้าแสนสองหมื่น บาท แสดงว่าปาเนี่ยจ่ายเงินแพงกว่าสิ่งตอบแทนที่ได้รับถูกต้องไหม จ่ายแพงกว่าเท่าไหร่ หกแสนห้าหมื่น ลบ ห้าแสนสองหมื่น บาท ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนสามหมื่น นี่คือส่วนต่างที่เขาทำไมคะ ที่เขาจ่ายเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนบทก่อนเลยเนาะว่าเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่มันจ่ายเกินกว่าเราจะต้องเอาไปกระจายให้อะไรคะ ให้สินทรัพย์ วิธีการกระจายเหมือนเดิมค่ะ หนูดูสินค้าคงเหลือ ราคาตามมูลค่า สามหมื่นห้าพัน มีราคายุติธรรมเท่าไหร่ สองหมื่น แสดงว่าลดลงเท่าไหร่ ลดลง หมื่นห้าพัน ที่ดินค่ะ ราคาตามบัญชี สองแสนสามหมื่น ราคามูลค่ายุติธรรม สามแสนสามหมื่น แสดงว่าผลต่างเท่าไหร่ มากกว่าใช่ไหม ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาท อาคารค่ะ ราคาตามบัญชี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ราคามูลค่ายุติธรรม สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แสดงว่าทำไมเพิ่มขึ้น สามหมื่น นะ อุปกรณ์เช่นกันค่ะ อุปกรณ์นะคะ ราคาตามบัญชี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคามูลค่ายุติธรรมเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะคะ แสดงว่าลดลง ส่วนได้เสียคืออัตราที่บริษัทใหญ่ไปซื้อหุ้นในบริษัทย่อยซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อเต็มร้อยเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูเอาผลต่างตัวนี้ค่ะ คูณกับส่วนได้เสีย ก็จะกลายเป็น หมื่นห้าพัน ใส่วงเล็บด้วยใช่ไหมคะ เพราะทำไมปรับลดนะคะ เนาะ หนึ่งแสนคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ หนึ่งแสน นะคะ เอาทุกอย่างมาทำไมกัน บวกกันค่ะ บวกกัน อันไหนที่ใส่วงเล็บแสดงว่าเป็นรายการอะไรลูก เป็นรายการหักนะคะ เพราะฉะนั้นรวมส่วนเกินที่จะกระจายให้สินทรัพย์แค่เท่าไหร่ เก้าหมื่นห้าพัน แต่เราจ่ายเกินไปเท่าไหร่ แสนสาม แสดงว่าส่วนที่เหลือ สามหมื่นห้าพัน เป็นอะไรคะ ค่าความนิยม เนาะ โอเค กระจายให้เสร็จแล้ว รายการที่สองค่ะ สเต็ปที่สองที่เราทำคือ ตัดบัญชีอ่ะตัดบัญชีเหมือนเดิมค่ะเราได้อะไรมาบ้างเราก็เดบิตสิ่งนั้นเราก็เดบิต ทุนหุ้นสามัญส่วนเกินแล้วก็กำไรสะสมนะคะตามจำนวนที่บริษัททองโอนให้เราเลยนะคะแล้วก็เครดิตบัญชีเงินลงทุน โดยปกติแล้วนะคะถ้ามันเป็นราคาตามบัญชีเนี่ยเราก็ไปทำกระดาษทำการเลยถูกต้องไหมแต่อย่าลืมว่าครูบอกว่าถ้ามันราคาสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาตามบัญชีหนูจะต้องปรับปรุงสาเหตุด้วย ซึ่งในข้อนี้ค่ะมันมีสองสาเหตุสาเหตุที่หนึ่งคืออะไรคะ ราคามูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงกับอันที่สองคือเกิดอะไรค่าความนิยมอ่ะมาดูก่อนนะคะ โอนส่วนเกินของราคาทุนที่ลงทุนสูงกว่าราคาตามบัญชีไปปรับปรุงอ่ะโอเค มาดู อะไรที่ปรับเพิ่มขึ้นให้มาใส่ฝั่งไหนลูกเดบิตเพราะฉะนั้นที่นี้มันมีอะไรปรับเพิ่มขึ้น มีที่ดินใช่ไหมที่ปรับเพิ่มกับอะไร ที่ปรับเพิ่มอาคารปรับเพิ่มเท่าไหร่ล่ะก็ดู ที่ดินปรับเพิ่มหนึ่งแสนอาคารปรับเพิ่มเท่าไหร่สามหมื่นก็เอามาใส่ นะคะ อันนี้มันใส่ผิดฝั่งนะโอเค อะไรที่ปรับลดลงก็เอามาใส่ฝั่งไหนคะเครดิตใช่ไหมจะมีสินค้าคงเหลืออุปกรณ์แล้วก็อะไรเงินลงทุน อ่ะแล้วก็มาบันทึกสาเหตุอันที่สองค่ะเกิดจากอะไรค่าความนิยมเท่าไหร่คะ สามหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ โอเคปรับปรุงสาเหตุเสร็จแล้วอันต่อมา step ต่อมาทำอะไรเลยกระดาษทำการอ่ะกระดาษทำการเหมือนเดิมค่ะ นะคะในช่องรายการเนี่ย เอาไว้เขียนรายการของงบการเงินเรียงลงมาเลยนะคะข้อมูลของบริษัทปาหนูก็เอามาใส่ลงไปข้อมูลของบริษัททองก็ทำไมมาใส่ลงไปนะคะส่วนรายการและรายการปรับปรุงและตัดบัญชีตัวนี้เอามาจากไหนเอามาจากรายการที่หนูปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ อ่ะดูสินค้าคงเหลือเมื่อกี้เราบันทึกฝั่งไหนเครดิตใช่ไหมเราก็เอามาใส่มันอยู่รายการที่เท่าไหร่อยู่รายการที่สองนะคะเพราะฉะนั้นช่องรายการแล้วปรับปรุงบัญชีเนี่ยหนูเอามาจากสมุดรายวันทั่วไปที่หนูปรับปรุงเลยเนาะอ่ะมาดูเมื่อหนูใส่ในช่องปรับปรุงทั้งหมดแล้วนะคะหนูมาดูช่องงบการเงินรวมค่ะเห็นไหมเงินสด สี่หมื่นห้าพัน ของบริษัทปาบวกกับเงินสดของบริษัททอง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลายเป็นเท่าไหร่ หก หมื่น ลูกหนี้ค่ะ ห้าหมื่น บาท บวกกับบริษัททองอีกเท่าไหร่ สองหมื่น กลายเป็น เจ็ดหมื่น สินค้าคงเหลือค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บวก สามหมื่นห้าพัน สินค้าคงเหลือเป็นสินทรัพย์ค่ะ ถ้าเวลามันเพิ่มมันเพิ่มฝั่งไหน เดบิต แต่ว่าเวลาปรับปรุงค่ะ มันอยู่ฝั่งเครดิต แสดงว่าสินค้าคงเหลือเรามันปรับลดลงใช่ไหม เราต้องเอาไปทำไมออก หักออกนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน เอามาดูบัญชีเงินลงทุนค่ะ เห็นไหม ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็รายการ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ซึ่งมาจากรายการปรับปรุงเนาะ แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน นะคะ เพราะฉะนั้นนะเอามาหักในฝั่งเครดิตก็จะเหลือศูนย์ ที่ดินค่ะ ที่ดินเห็นไหม ถ้ามันอยู่ฝั่งเดบิตเอาไปทำไม เอาไปบวก เพราะฉะนั้นเดิมปามี ห้าแสนหกหมื่น บวกทองเท่าไหร่ สองแสนสามหมื่น นะคะ แล้วก็บวกด้วยช่องเดบิตที่ปรับปรุงอีก หนึ่งแสน กลายเป็น แปดแสนเก้าหมื่น บาท ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ในช่อง เอ่อ ครูไม่ห่วงนะคะ ครูห่วงช่องที่สี่ ในช่องรายการแล้วก็ปรับปรุงบัญชี ให้หนูวิเคราะห์ค่ะว่าด้านธรรมชาติมันอยู่ฝั่งไหน อย่างเช่นถ้าเป็นสินทรัพย์ค่ะ ด้านธรรมชาติหมายความว่า เห็นไหม หนูจำหมวดบัญชีได้ใช่ไหมลูกว่า สินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ และอะไรคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ด้านธรรมชาติมันคือฝั่งเดบิตกับเครดิต จะมีแค่สินทรัพย์ใช่ไหมคะ กับอะไรเท่านั้น กับค่าใช้จ่ายที่เวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิต นอกนั้นเวลาเพิ่มเพิ่มฝั่งไหนคะ เครดิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ค่ะ เวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาหนูมาปรับปรุงและตัดบัญชีค่ะ ถ้ามันอยู่ช่องเดบิตให้หนูเอาไปทำไม เอาไปบวก ถ้ามันอยู่ช่องเครดิตให้เอาไปทำไม เอาไปลบนะคะ ในส่วนของหุ้นสามัญส่วนเกินกำไรสะสมถือว่าเป็นทุนถูกต้องไหม ถ้ามันอยู่ฝั่งเดบิตคือเอาไปทำไม เอาไปลบ ถ้าอยู่ฝั่งเครดิตเอาไปทำไม เอาไปบวกนะคะ แล้วหนูจะได้ช่องที่ห้าออกมานะ และสุดท้ายค่ะ หนูก็จะเอาช่องที่ห้าช่องสุดท้ายนะคะ มาจัดทำงบการเงินรวมณวันซื้อหุ้น หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเลขในงบแสดงฐานะการเงินที่เอามา มาจากกระดาษทำการช่องสุดท้ายค่ะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ เป็นกรณีบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อย มีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์นะคะ ก็คือสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการผิดพลาดทางบัญชี ในส่วนของราคาของสินทรัพย์ของบริษัทย่อยที่มีราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาที่บันทึกไว้ในบัญชีก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่าบริษัทปาค่ะ ซื้อหุ้นในบริษัททองนะคะ ในราคาต่ำกว่าบัญชี เขาจ่ายชำระหุ้นเนี่ย สองพันแปดร้อย หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคาตลาดเนี่ยราคาหุ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นะคะ แล้วเขาก็มีบริษัททองค่ะ โจทย์ให้สินทรัพย์มาพร้อมกับราคาตามบัญชีและราคามูลค่ายุติธรรมของบริษัททองนะคะ แล้วก็มีงบการเงินให้ สิ่งแรกที่หนูทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อันที่หนึ่งคือคำนวณ คำนวณว่าสิ่งที่เราจ่ายไปใช่ไหมคะ กับสิ่งที่เราได้ตอบแทนมาเนี่ย มันมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือบริษัทปาค่ะ ออกหุ้นสามัญ สองพันแปดร้อย หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท กลายเป็น สามแสนหกหมื่นสี่พัน บริษัททองค่ะ มีอะไรให้บ้าง มีหุ้นส่วนเกินกำไรสะสมนะคะ หนูก็เอา สามแสน บวก หนึ่งแสน บวก แสนสอง นะคะ มาบวกกันได้ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ จ่ายซื้อ สามแสนหกหมื่นสี่พัน แต่ราคาผลิตภัณฑ์มีแค่เท่าไหร่ ห้าแสนสองหมื่น บาท แสดงว่าเขาจ่ายต่ำไปเท่าไหร่ลูก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะคะ คือราคาตามบัญชีตัวนี้ค่ะ สูงกว่าใช่ไหม กว่าสิ่งที่เราจ่ายไป มาดูค่ะ ตอนกระจายส่วนเกินค่ะ เมื่อใดก็ตามเกิดส่วนต่ำหรือส่วนเกินขึ้น เราก็จะต้องกระจายผลต่างที่เกิดขึ้นให้กับสินทรัพย์สุทธิค่ะ มาดูค่ะ เดิมมูลค่าตามบัญชีมี สามหมื่นห้าพัน นะคะ ของสินค้าคงเหลือนะ ที่ดินค่ะ มีราคาตามบัญชี สองแสนสามหมื่น นะ อาคารมีมูลค่าตามบัญชี หนึ่งแสนแปดหมื่น อุปกรณ์ค่ะ มีมูลค่าตามบัญชี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มาดูมูลค่ายุติธรรมค่ะ สินค้าคงเหลือมี สี่หมื่น แสดงว่าทำไมคะ เราจะต้องปรับลดใช่ไหมนะคะ เนาะ ต้องปรับลดนะคะ ปรับลดไป ห้าพัน ส่วนที่ดินค่ะ มูลค่ายุติธรรมมีแค่แสนสี่ แต่มูลค่าตามบัญชีมันมีตั้งเท่าไหร่ สองแสนสาม เราต้องทำไม ปรับลดค่ะ ต้องปรับลดให้มันเท่ากับราคามูลค่ายุติธรรม อาคารเช่นกันค่ะ เห็นไหม มีมูลค่ายุติธรรมแสนสอง ราคาตามบัญชีกระเด้งไปแสนแปด เราต้องปรับลดให้เท่ากับราคามูลค่ายุติธรรมเท่าไหร่ หกหมื่น อุปกรณ์ค่ะ มูลค่าตามบัญชีเท่าไหร่ แสนเจ็ด แต่มูลค่ายุติธรรมแสนแปด เพราะฉะนั้นเราต้องปรับทำไมให้มันเท่ากัน ต้องปรับเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายใช่ไหมคะ จ่ายน้อยกว่าราคาตามบัญชี เราจะต้องปรับมูลค่าของสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยให้เท่ากับมูลค่าไหน ยุติธรรมนะคะ ก็จะได้ผลต่างตัวนี้มาอ่ะส่วนได้เสียตัวนี้คือส่วนที่เราทำไมคะ อ่า ที่เราซื้อหุ้นเข้าไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็กระจายได้ตามจำนวนนี้ก็คือเอาผลต่างไปคูณกับส่วนได้เสียนะคะ กระจายให้สินทรัพย์ได้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่เขาจ่ายต่ำกว่าเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เพราะฉะนั้น สองหมื่นหกพัน ที่คำนวณเสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการตัดบัญชี ตัดบัญชีเงินลงทุนค่ะ เราได้อะไรจากบริษัททองบ้าง ก็มีหุ้นส่วนเกินกำไรสะสมก็เดบิตไป เครดิตด้วยบัญชีเงินลงทุนค่ะ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะ อันที่สองค่ะ โอนส่วนเกินของมูลค่าตามบัญชีที่สูงกว่าราคาทุนนะคะ ก็คือโอนกระจายให้สินทรัพย์นั่นเองนะคะ อะไรที่ปรับลดจะอยู่ฝั่งเดบิตค่ะ อะไรที่ปรับเพิ่มจะต้องไปอยู่ฝั่งไหน เครดิต นะคะ โอเค ต่อมา อันต่อมาค่ะ บันทึกกำไรนะคะ จากการซื้อในราคาต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมนะคะ เราก็จะเดบิตบัญชีเงินลงทุน เครดิตด้วยกำไรจากการซื้อในราคาต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรม เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ สองหมื่นหกพัน ตัวนี้ใช้ค่าความนิยมไหม ไม่ใช่ค่ะ จะต้องเป็นชื่อบัญชีที่ชื่อว่ากำไรจากการซื้อในราคาต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรม โอเคนะ นะคะ เสร็จแล้วขั้นต่อไปค่ะ ทำกระดาษทำการนะคะ เหมือนเดิมช่องแรกใส่รายการนะคะ ในงบแสดงฐานะการเงิน ช่องที่สองค่ะ ใส่จำนวนตัวเลขนะคะ ของบริษัทใหญ่ ช่องที่สามค่ะ ใส่ตัวเลขของบริษัทย่อย รายการปรับปรุงนี้ในช่องที่สี่เอามาจากไหน เอามาจากกระดาษทำการเมื่อสักครู่ นะคะ ถ้าเป็นสินทรัพย์ค่ะ ถ้ารายการปรับปรุงอยู่ฝั่งเดบิตเอาไปทำไม เอาไปบวก ถ้ามันอยู่ฝั่งเครดิตเอาไปลบ นะคะ เนาะ รายการปรับปรุง ส่วนช่องสุดท้ายเกิดจาก เอาบริษัทปลากับบริษัททองมาทำไมกัน บวกกันนะคะ ถ้ามีรายการปรับปรุง ถ้าเป็นสินทรัพย์อยู่ฝั่งเดบิตให้เอาไปบวก ถ้าอยู่ฝั่งเครดิตให้เอาไปลบนะคะ อย่างเช่นข้อนี้สินค้าคงเหลือใช่ไหม เจ็ดหมื่นห้าพัน บวกเท่าไหร่ บวก สามหมื่นห้าพัน แล้วก็มีปรับปรุงอยู่ฝั่งไหนอีก อยู่ฝั่งเดบิตอีก ห้าพัน แสดงว่าเอาไปทำไม เอาไปบวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ อ่ะ มาดู อุปกรณ์เช่นกันเห็นไหม อยู่ฝั่งเดบิตก็ไปบวกเพิ่ม อาคารค่ะ เห็นไหม อาคารมันอยู่ฝั่งไหนปรับปรุงแล้ว อยู่ฝั่งเครดิต เพราะฉะนั้นหนูต้องเอา สี่แสนห้าหมื่น บวก หนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วก็เอาไปทำไม เอาไปหักออกอีกเท่าไหร่คะ หกหมื่น บาท นี้เนาะ แล้วก็เอาช่องสุดท้ายไปจัดทำอะไร งบการเงินรวมค่ะ